สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องนายบาสออนทัวร์นะครับวันนี้จะมาลองสตาร์ทเจ้าน้ำเงินดูนะครับว่าจะติดหรือเปล่านะ เพราะว่าจอด เป็นอาทิตย์แล้วครับ ตอนนี้ไฟสปอตไลท์ข้างล่างผมกำลังถอดมาทำใหม่นะครับแล้วก็ข้างบน เดี๋ยวผมคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะถ่ายมาให้ชมนะครับ เดี๋ยว อันดับแรกเราต้องไป เช็คน้ำมันเครื่องก่อนสตาร์ทนะครับ เพราะว่ารถมันจอดนานเราก็ไม่รู้ว่ามันมี รอยรั่วน้ำมันเครื่องรั่วไหมอะไรไหมนะครับ นี่ก็จะเป็นเครื่องนะครับห้องเครื่อง ของผมเป็นฮีโน่ครับเครื่องฮีโน่6สูบนะครับ280แรงนะ EP 100 EP 1นะครับที่เขาเรียกกันนะ แบตเตอรี่ก็เพิ่งเปลี่ยนใหม่นะ2ลูกนี้นะครับ ให้ดูกันชัดๆอันนี้ไฟ12ลูกเก่านะครับ เปลี่ยนแค่2ลูกครับก็หมดไปเป็นหมื่นนะครับหมื่นกว่าบาทนะ ผมเช็คน้ำมันเครื่องก่อน ขาดไหม เดี๋ยวที่แรก เช็ดก่อนนะครับ ต้องเช็ดหัวมันก่อน ก็ลุงลังนิดนึงนะครับเพราะว่า ถ่ายคลิปคนเดียว เดี๋ยวไม่เห็น โอ้ไม่ขาดนะครับผม ไม่ขาดไม่ขาด อันดับต่อไปเราจะไปเติมน้ำนะครับ ต้องเช็คแบบนี้ครับทุกครั้งนะครับก่อนสตาร์ทรถนะครับ ครับผมเดี๋ยวอันดับที่2เราจะมาเติมน้ำนะครับ ฝั่งนู้นผม เช็คน้ำมันเครื่องไปเรียบร้อยแล้วนี่ก็นี่ครับ รถผม โล่งๆครับยืนเวลาซ่อมรถซ่อมอะไรยืนได้สบายครับนี่ครับ โล่งครับ นี่ก็จะเป็นได12นะลูกเดียวครับ มีแค่ลูกเดียวเท่านั้น มาเรามาเติมน้ำกันนี่ อยู่นี่นะครับ ที่เติมน้ำผม ไม่รู้จะหมดกี่ขวดครับ หมดไปแล้วขวดที่1ขวดที่2ครับผม เอา1 ขวดก็เต็มแล้วครับ เป็นลำโพงมินิของผมนะครับไว้ฟังหวยครับ มันเหลือครับ ดอกลำโพงเหลืออะไรเหลือผมเอามาทำเป็นตู้ลำโพงไว้ฟังที่บ้านนะ ไปเราลองมาสตาร์ทดู แดดแรงจัดครับ ลองดูครับ ตอนนี้แบต24อยู่ที่24 <laughs> โอ้แต่ว่าทำไมแบต เครื่องเสียงผมมันเหลือ7ล่ะ เอารูดบัตรกันครับ ลองสตาร์ทดูครับ13แล้ว วิ่งอยู่ที่ 13.7 ครับผมอันนี้วิ่งอยู่ที่ 25 ครับผม ยังติดครับผมจอดมาเกือบ10 วันแล้วนะครับเนี่ย ดีแล้วที่ยังติดอยู่นะครับ ยังติดครับผม นี่ก็จะเป็นห้องเก็บของครับอุปกรณ์พวกกุญแจพวกก็จะเป็นยางอะไหล่นะครับอันนั้นยางอะไหล่ จอดมา10 วันก็ผมก็ไม่ได้ถอดขั้วแบตเตอรี่ออกเลยนะผมก็ใส่ไว้ทั้ง ขั้วแบตเตอรี่ถ้าเป็นแบตอันเก่าอ่ะที่ผมยังไม่เปลี่ยนอ่ะสตาร์ทไม่ติดหรอกครับ งานก็ไม่มีโดนยกเลิกหมดครับ อาชีพรถบัสอย่างเราก็ไม่มีใครมาช่วยเหลือแล้วครับก็ต้องไม่มีงานก็ต้องไปหาทำอาชีพอื่นนะครับ ภายในก็จะมีฝุ่นนะครับผมเพราะว่าจอดนานครับฝุ่นก็เช็ดไปแล้วนะครับรอบนึงแต่ว่าฝุ่นมันยังมีมันมาอีกนะครับฝุ่น ธรรมดาแหละครับ ผมพาขึ้นไปดูภายในครับผม ข้างในก็ฝุ่นนะครับอาจจะมืดนะครับ นี่โทรทัศน์ผมเปิด เวลาว่างๆผมไม่มีอะไรทำผมก็ขึ้นมาเปิดโทรทัศน์บนรถดูเพราะว่า ผมเอาลากปลั๊กไฟมาแล้วถอดออกจากสายมันจะมีสายเสียบปลั๊กเข้าตูดหม้อแปลงใช่ไหม ผมถอดออกมาปุ๊บแล้วผมมาเสียบไฟบ้านมันก็ติดครับ ข้างในก็เหมือนเดิมนะครับ ฝุ่นน่าจะเยอะขึ้นนะเพราะผมต้องก่อน จะออกงานผมต้องเช็ดรายละเอียดอีกเยอะเลยแหละครับ วันนี้ผมก็เพิ่งเช็ดพัดลมไปครับใส่ปิ๊งครับ งานรถบัสก็ล่อยหลอครับ โดนยกเลิกครับเงินตอนนี้โดนยกเลิก งานนักเรียนทัศนศึกษาก็โดนยกเลิกครับ ก็ไม่รู้ว่าจะยังไงต่อแล้วครับช่วงนี้ ก็มีแต่หาอาชีพนะครับอย่างอื่นทำไปก่อน โทรทัศน์ก็จอใหญ่ครับดูอะไรก็มันครับผม ภายในก็เดิมๆเรียบๆไม่มีเงินงบทำอะไรแล้วครับช่วงนี้เพราะว่าเงินแบบ สำรองอะไรก็เอาไปใช้อย่างอื่นหมดแล้วครับ เพราะว่างานรถบัสไม่มีมันรายได้มันไม่มีครับมันมีแต่รายจ่ายครับ ไม่ ปีนี้ตั้งแต่ปีใหม่มาเพิ่งได้วิ่ง ตอนช่วงเดือนช่วงต้นเดือนนะครับแค่2 งานเองตอนนี้ก็เงียบแล้วครับจอดเป็นอาทิตย์แล้ว คอนโซลเขามีฝุ่นหน่อยครับ จอดจนแบบไก่ขึ้นมาวางไข่อะครับดีแล้วผมมาเห็นก่อนนะถ้าไม่เห็นก่อนเละอะ ของตรง นี่ สวยงามครับภายในก็ เดิมๆเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยครับ โปรเจกต์เต็มหัวครับแต่เงินติดตัวไม่มีครับ ครับผมตอนนี้ก็กำลัง จะ ซื้อไฟแบบนี้มาใส่ครับผม สวยครับผมชอบครับเนี่ย สวยจัด อันนี้ก็เป็นรอยผมรื้อไว้ครับ <laughs> เละครับ มีงบเท่าไรก็ทำตามงบครับผมทำไปเรื่อยๆแต่งไปเรื่อยๆครับ กระจกก็แตกร้าวอีกครับเนี่ย เพิ่งเห็นนะครับเนี่ยกระจกอะเพิ่งเห็นมันแตกนะเนี่ยทุกที่มันผมยังไม่เห็นนะผมเพิ่งสังเกตเห็นเนี่ย แล้วเลยไม่แตกเพื่อพอ2-3 วันมาแม่งแตกเฉยผมก็ไม่รู้ไม่ทราบว่าเขามาแกล้งเขามาโยนหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ แตกเฉยครับ ล้างแต่นี่มันเนี่ย มีแต่เรื่องให้เสียตังค์ครับผมโอ้ นู่นอันนั้น ใส่ครับแต่เหลือ หมวกไม่พอครับผมใส่มันจะมีหมวกนะครับสั่งหมวกมา ของตัวนี้มันไม่พอครับ ก็เลยต้องสั่งมาอีกเหลืออีก4ดวงครับ เหลืออีก4ดวงจะครบตอนนี้มันมีอยู่6ดวงผมก็เอาไปใส่ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะ มารีวิวให้ดูครับ ราวสปอตไลท์ข้างบน จะต่อไฟด้วยครับ ไฟหรี่ แถวนั้น จอดมา10 วันติดเฉยครับคิดว่าจะไม่ติดแล้วคิดว่าจะต้องได้ชาร์จแบต ครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็มาดู ว่ารถมันสตาร์ทติดหรือเปล่านะก็อยากมาดูมันไม่มีอะไรทำนะครับงานก็ไม่มีก็ไม่ได้ถ่ายนะครับ อยู่ว่างๆผมก็เอาคลิปอาจจะไร้สาระหน่อยก็ขออภัยนะครับแต่มันก็มีมากนะครับคลิปไร้สาระคลิปมีสาระนะครับ ช่วงนี้ รถไม่ค่อยมีงานออกงานนะครับมันก็ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศตอนออกงานเท่าไหร่นะ ก็อยากถ่ายมาให้เพื่อนๆดูครับว่าการออกงานรถบัสเป็นยังไงขั้นตอนเป็นแบบไหนผมก็อยากถ่ายมาให้ดูแต่มันไม่มีโอกาสที่จะได้ถ่ายนะครับ งานไม่ค่อยมี ครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าอาจจะมารีวิวราวไฟสปอตไลท์ข้างบนนะครับ แล้วก็ข้างล่างนะ ผมกำลังทำใหม่อยู่ โอเคครับผมสวัสดีครับ